สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมูมมามทีวีนะคะ อยู่กับพี่เชฟเช่นเคยแล้ววันนี้เราจะมา reaction กินกันกับเตนิวใน อี พี ที่สอง ก็คือ special เนาะเพราะว่าเราก็พยายามที่จะติดตามน้องๆอยู่เรื่อยๆ ซึ่งมันก็นานแล้วแหละ เออขอบคุณคนที่คอมเมนต์ ขอบคุณคนที่ชมคลิปนี้ย้อนหลังเป็นเพื่อนพี่เชฟด้วย ขออนุญาตใส่แว่นนะคุณ เพราะว่าโธ่ตาชานไม่ไหวแล้ว <laughs> ปกติเราใส่ตอนทำงานไง แต่ว่าอยู่บ้านเราก็อยู่หน้าจอเหมือนเดิม เราก็ต้องใส่เหมือนเดิมเนาะ เออ แก่แล้ว โอเคปะ เราจะไปดูเมนูน้ำพริกเผา มีเท่าไหร่สั่งให้หมด เออ คุณนิวจะเป็นยังไงเนาะ เออ หลังๆฉันโดนนิวตกนะ นิวน่ารักมาก นิวเหมือนแบบ feel เกาหลีเกาใจ feel อยากดูซีรีส์เขาแล้วอ่ะ เออปะ เสียงดังไหม เสียงดังไหมไหม โอเค ไปดูกันเลยค่ะ
ตอนนี้เนี่ยเราทำงานกันเสร็จมาก็ตอนนี้ก็
ใช่เราไม่ทำ
หนึ่งทุ่มพอดีหนึ่งทุ่มตรง
ซึ่งเรากินข้าวสุดท้ายประมาณเที่ยง
ไม่ไม่ได้กินเลยไม่ได้กินแต่เช้าเลย
อ้าว
ไม่อยากกินอะไรที่มันแบบโบราณโบราณอ่ะ
โบราณท่านว่าไง
กินข้าวไม่หวานสันดานไพร่เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะกินทั้งข้าวและหวาน
อ่า
ให้ครบในทีเดียวเลยในเทปนี้ แต่ว่าไม่อยากกินร้านที่มันแบบเอ้ยสมัยอยากกินร้านที่มันมีอารยธรรมเก่าแก่นึกออกปะ
<laughs>
แล้วมีประวัติศาสตร์มีแบบความ
เออ
เออ
เปิดร้านมายาวนาน
ใช่มีนี่ไหมพีระมิดนะเก่าแก่นะ
นี่คืออะไรสฟิงค์เหรอก็สักสามร้านแล้วกันเป็น
อ่าร้านแรกให้ให้นายเลือกก่อนแล้วกัน
อ่ะวันนี้ใส่เสื้อสีแดงมาก็อยากจะไปแถวแบบเยาวราชเก่าแก่ขนาดไหนรู้ไหมเก่าแก่ขนาดเปิดสาขาได้หลายสาขาแล้ว
มันเป็นร้านแนวจีนไหมหรือแนวแนวไหน
อืมอยู่เยาวราชฝรั่งมั้งอิตาลี
ไม่มันมีหลายแนวซีฟู้ดยังมีที่จีนเลยไอ้ยมีที่เยาวราชเลย
โอ้ยอิตาลี อิตาลีมั้งมีก็โอ้ยได้แบบเด็กจุฬาแล้วกัน
เออเออเออ
อ่าอ่าอ่าเพราะเราก็คุ้นสิ่งคุ้นเคยเนอะ
ก็นี่เลย สยามแล้วกันสยามแล้วกัน
เดี๋ยวนี้มาดูกันเลยครับว่าเราจะได้กินอะไรกันบ้างนะครับ
กับรายการกินกันกับเตนิว Special
กินกันกับเตนิว Special
อะไรอะหัวอะไรอะ
อ่าตอนนี้ครับถึงแล้วนะครับผมที่หน้าร้านฮั่วเซ้งฮงนะครับผม
ครับ
หัวเซ็งโฮ
อ่าสำหรับรายการของเราในกินกับเตนิวนะครับตอนนี้เป็นตอน special นะครับก็จริงๆแล้วห่างหายไปนานแล้วก็กลับมาเป็นระยะระยะนะครับถือว่าจะเป็น
ใช่ ใช่
special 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 special
ใช่ตามคำเรียกร้องของคนซึ่งตอนนี้คนเรียกร้องเยอะมากประมาณ เจ็ดถึงแปด
อ่า
คนเราก็เลยตัดสินใจทำดีกว่า
<laughs>
ใช่ก็คือ
เยอะกว่านั้น
คน คนไม่ไหวจริงๆครั้งนี้กลับมากับน้ำพริกเผา
ใช่
น้ำพริกเผายี่ห้อนี้ละเอียดมาก
ทำไมอ่ะ
มันเป็นละเอียดเลยมันตำนานมาก
เออ
โอ้ย Please welcome
น้ำพริกเผา
น้ำพริกเผาชัวฮะเซ
<laughs>
และนี่นะครับคือตำนานที่อยู่คู่กับร้านอาหารดังๆเก่าแก่เก่าแก่มากมายนะครับน้ำพริกเผาฉั่วฮะเสงบอก
เออ
ครับ
เลยว่าร้านที่เก่าๆใช่ทั้งนั้นแหละ
ใช่
เราพร้อมไปกินเลยดีกว่าครับ
อร่อยชัวร์
หิวท้องกิ่วละไป
หล่อนะ เอ้ย ผมเข้มมากเลยอะเตชุดนี้หล่อมากเลยอะ
สั่งอาหารเลยครับพี่ ขอเลิกก่อนอย่างแรกแล้วกัน
ปลาหมึกผัดไข่เค็ม
พี่ชายกับเสื้อดำเธอเออ
ขอปูผัดผงกะหรี่เพราะมาร้านแนวๆนี้ต้องกินแบบเขาทำปูผัดผงกะหรี่อร่อยแน่นอน
เออแล้วก็ดู ดูไม่มีกันเลยเออ
อ่าเดี๋ยวลองดูว่าอร่อยเท่าร้านฉันไหม
ติดไม่ครบ
อ่ะ
ต้องมีหนึ่งมีสอง
อุ้ยมีเรามาลองปูปลามาอ่ะ
อ่า
งั้นมาร้านนี้
เพราะว่าร้านผมเจ๊งไปแล้วเพราะว่าร้านผมเจ๊งไปแล้วเพราะว่าร้านผมเจ๊งไปแล้ว
ร้าน ร้านนี้
เพราะว่าร้านผมเจ๊งไปแล้ว
อะไรจริงวะ
หอยอาซาริผัดพริกสวนนี่คุณ
นี่คุณ
ปัญหาคลาสสิกของเวลากลุ่มเพื่อนที่เวลาจะไปหาข้าวกินแล้วเลือกไม่ได้อะ
อ่ะไอ้นี่ก็ชอบนี่
เออ
อันนี้อาจจะกินจีนอาจจะกินไทยแต่ถ้าใครเลือกไม่ได้แบบนี้มีปัญหาอย่างนี้บางคนตัดขาดเพื่อนกันเลยเพราะฉะนั้นอย่าให้มากินที่ร้านฮั่วเซ่งฮง
อ่ะ อ่า
เพราะร้านนี้ครบหมด
แต่เขาเนี่ยมีมากกว่าสองร้อยเมนูให้เลือกเลือกกินได้เลยแล้วก็เอาร้านนี้เนี่ยประกันคุณภาพเลยอยู่มาแล้วครึ่ง
อืม ใช่ ศตวรรษ
อ่า
ศตวรรษคือร้อยปีครึ่งศตวรรษคืออยู่ประมาณห้าสิบปี
ร้อยปี ห้าสิบปีแล้ว
แล้วก็ยังคงคุณภาพจากตอนนั้นจนถึงตอนนี้
แล้วมีสิบห้าสาขา
ใช่เพราะฉะนั้นใครใคร
โหเยอะนะสิมา
ยี่สิบแล้วเหรอ
<laughs>
อัปเดต อ่ะ
อ่ะงั้นตอนนี้นะครับเดี๋ยวเรารออาหารมาดีกว่าตอนนี้พี่ๆเขาเริ่มตั้งแก๊สกันละ
อ่ะ
งั้นเดี๋ยวเรารอกันแป๊บนึงดีกว่า
หมึกผัดไข่เค็มเออ
และอย่างแรกนะครับก็คือนี่เลย
ปลาหมึกผัดไข่เค็ม
วิฉันหิวนะ
เย่ซึ่งดูสีก็รู้เลยว่าต้องใส่น้ำพริก
อ่ะให้โจทย์เป็นต้องทำเสียงโดเรมอน
ผัดไข่เค็ม อุ้ยนี่ไงนี่ผมสั่งไปหอยอาซาริผัดพริกสวนมาดูเมนูที่เราสั่งเมนูแรกๆกันดีกว่าปลาหมึกผัดไข่เค็มขอทานตรงส่วนตูดผมชอบกินตรงส่วน
ใช่ไหม น่ากินนะ สีสันน่ากินอ่ะ
หอมเลย
เฮ้ยนี่คือไข่ไหมเนี่ย
อาหารไทยเลย
ขอชิ้นที่มีไข่ได้ไหม
ไอ้ยดูอ่ะอืมอืมอืมโอเค
อืม
<laughs>
ดีนะดีเลยไข่เค็มมันมากบางร้านที่ผมว่ามันไม่ไม่ work ก็คือปลาหมึกมันจะนิ่มๆอ่ะแล้วก็แบบผัดไข่เค็มอะไรเงี้ยแต่อันนี้มันแบบเหมือนมีความเอาไปผัดผัดมาก่อนอะไรสักอย่างหนึ่งว่าให้มันมีความแบบเซ็ตตัวเออนิดนึงใช่ปะ
กินปุ๊บได้กินหอม
ไข่เค็มมันพริกเผาหอมได้กลิ่นหอมพริกเผามันอ่ะลองเดี๋ยวขอลองอีกคำหนึ่งจะได้เผื่อเมื่อกี้คิดไปเอง อืมไม่คิดไปเองเป็นปลาหมึกผัดไข่เค็มที่ผมให้สามผ่านเลยก่อนอ่ะเดี๋ยวลองเมนูต่อไปมาลองกินนี่ดีกว่าเขาบอกเดี๋ยวนี้บางทีหอยลายไทยเนี่ยจะมีความแบบเหมือนแบบมีทรายเยอะอะไรอย่างเงี้ยแล้วเนื้อก็จะเล็กๆแห้งๆแกรนๆอะไรเงี้ยแต่ว่าหอยอาซาริจะเนื้อเต็มเต็มปากเต็มคำกว่าและเมนูนี้คือหอยอาซาริผัดพริกสวน
ใช่ใช่ ใช่ไหม
ทำไมรู้ไหม
เริ่มก่อนไงพริกเลยสวนเลย
<laughs>
สามคำนะสมคำเคลมเออ
อืมเฮ้ย
ใช่ปะ
เครื่องแกงนี่ดีมาก
อืมและเมนูถัดไปมาแล้วครับ ปูทะเลผัดผงกะหรี่เอามือไปจับปูก็
ว้าว
งับทันที อ่าอุ้ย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 
วีเธอจะเหนียวอีกแล้วอ่ะไม่ได้นะแต่ฉันมีน้ำ
ตอนแรกผมคิดว่าจะมาเป็นเส้นๆอะไรอย่างเงี้ย
ผงกะหรี่ดี
ดูรายการนี้ฉันต้องป้องกันตัวเองด้วยการมีเครื่องดื่ม
อืม แง่ พูดคำเดียวว่าแง ที่ประทับใจมากของทั้งสามจานนี้คือสองคำนะ
ใช่ไหม น้องกินจริงนะเออน้องกินจริงจังนะ
เครื่องถึงเครื่องหมายถึงว่าตัววัตถุดิบก็สดก็อร่อยใช่ปะแล้วเครื่องก็ถึงเหมือนแบบมันเข้มข้นมันอะไรเงี้ย
อุ๊ยฉันหิว
อืม
ผมว่าดี
<laughs>
นี่เขาเรียกอะไรรู้ป่ะ ปูสันหลังหวะ
เรื่องวัว
มาดูเมนูต่อไประหว่างที่เตกินครับผมเนี่ยเป็นเซียนของทอดอส่วนเนี่ยก็เป็นหนึ่งในของทอดที่แบบเด็ด
โหน่ากินนะ
อืม อร่อยแล้วกรอบเลย แล้วก็หอมด้วย กินมาขนาดนี้แล้วเนี่ยอยากรู้แล้วว่าแบบเคล็ดลับอะไรที่ทำให้ร้านเนี่ยถึงได้อร่อยขนาดนี้เดี๋ยวขอเชิญพี่มุ้ยนะครับผมเจ้าของร้านนะครับ
อืม โอเค
มาคุยกันก่อนครับผมสวัสดีคร
โอเคสั
บ
พี่สวัสดีครับ
วัสดีค่ะ
นี่พี่มุ้ยเป็นเจ้าของร้านโฮเซ้งฮงนะครับ
ก็อยากรู้ว่าตำนานความอร่อยของร้านฮั่วเซ่งฮงนะครับถูกแบบส่งต่อแต่รุ่นสู่รุ่นมานะครับก็อยากรู้มีเคล็ดลับอะไรที่ทำให้คงความอร่อยยาวนานขนาดนี้ครับ
แน่นอนเลยนะคะก็ต้องเลือกของที่สดใหม่แล้วก็เครื่องปรุงที่ดีด้วยค่ะค่ะอย่างเช่นจานนั้นก็จะเป็นปลาหมึกผัดไข่เค็มใช่ไหมคะเราก็ใช้น้ำพริกของจั่วหาเสงเนื้อเขาจะแบบไม่ละเอียดเกินไปแล้วก็
อืม
เอ่อใช้ตั้งแต่รุ่นแรกเลยอะค่ะ
กลิ่นน้ำพริกเผาเขาก็คือแบบมีกลิ่นเฉพาะตัวของเขาแล้วหอมอะไรเงี้ย
หอมค่ะ
ก็ไม่ใช่แค่ร้านอาหารของโฮเซี่ยงฮงอย่างเดียวนะครับที่ใช้น้ำพริกเผาฉั่วฮะเสงนะคือร้านอาหารอื่นๆเนี่ยที่เปิดมานานแล้วเหมือนกันเนี่ยเขาก็
อืม อืม
ไว้ใจแล้วก็เชื่อใจในน้ำพริกเผาฉั่วฮะเสง
ใช่เพราะว่าน้ำพริกเผาของฉัวเสงเนี่ยคือเนื้อเขาจะไม่ละเอียดมากก็ด้วยความที่พอเนื้อไม่ละเอียดมากเนี่ยพอเอาไปปรุงอาหารมันเลยดูน่ากินขึ้นมันจะมีแบบ
อืม
texture หน่อยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ทำจากวัตถุดิบธรรมชาติด้วยไม่ใส่สีไม่ใส่ชูรสก็วันนี้นะครับได้รู้เคล็ดลับความอร่อยของร้านฮั่วเซ่งฮงแล้วนะครับขอบคุณพี่มุ้ยมากๆนะ
ฉันดูจริงจังนะอืมเหมือนฉันจะแอบทำ <laughs> แต่กินไม่ได้
ค่ะขอบคุณ
ครับ
ครับครับ
ค่ะขอบคุณ
จะลองไปทำตามจะลองไปทำตาม
<laughs> เอ้ยคิดเหมือนกัน <laughs> คิดเหมือนกันกับพี่เลยอะ
เรียบร้อยพูดเส้นหงนะครับพูดกับพี่มุ้ยเจ้าของร้านเรียบร้อยแล้วด้วย
ครับ ใช่แต่อย่างที่
ที่มาของความอร่อยครับอืม
อ่า ก็คือนิวที่ไม่ได้กินข้าวมาเลยทั้งวันร้านเดียวก็ไม่พออยู่แล้วขอไปต่อเลยที่ร้านที่สองนะครับวันนี้ถือว่าเป็นออเดิร์ฟก่อน
ครับผม ร้านที่สองนี้เป็นร้านที่เราสนิทชิดเชื้อกันมาเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าร้านต่อไปเนี่ยจะเป็นร้านอะไรนะครับผม
<laughs> อืม
อืม
ไปดูกันต่อครับไป
ฉัน หุบยิ้มไม่ได้ไม่รู้ว่าฉัน ฉันเอ็นดูเขา เธอเข้าใจไหม <laughs>
และแล้วตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงร้านที่สองนะครับซึ่งตรงนี้เราอยู่ที่เส้นบรรทัดทองนะครับจะเป็นร้านไหนไม่ได้เลยก็คือร้าน
ครับผม ครับ
เจ โอ
ครับผมเป็นชื่อร้านอาหารในตำนานร้านหนึ่งที่อยู่คู่กับถิ่นนี้มา
โอ้โหคนเยอะนะ
คือ
นานมากดูความตำนานไม่ต้องพูดมากแล้วกันดูความหนาแน่นของคนสิครับตอนนี้นะ
อ่ะ เออ
จริงนะ
ครับท้ายแถวสะสมอยู่ที่บริเวณถนนเส้นสุขุมวิทตรงนั้น
ไม่ใช่ผมจำได้แต่ก่อนเขาเป็นร้านข้าวต้มเปิดที่เปิดดึกธรรมดาเนี่ยแล้วก็แบบ
อืม เขาเริ่มจากการเป็นร้านข้าวต้มเป็ด
มี อ่าแล้วก็คนคนกินดึกกินอะไรก็ก็อ่าเริ่มมีลูกค้าเยอะแล้วแต่มีอยู่เมนูหนึ่งที่ทำให้ฮิตขึ้นมาบะหมี่กึ่งที่แบบใส่เครื่องปรุงแบบจัดเต็มแบบใส่ไข่แบบที่แบบยังไม่ตอกอะไรนะคือแบบ
อืม ใช่ ใช่
แล้วคนก็ถ่ายแชร์ลงโซเชียลกันจนแบบเป็นไวรัล
และเป็นที่มาของการที่ร้านอื่นๆเอาไปทำตามอีกเยอะแยะ
อ๋อ
ใช่อันนี้เป็นต้นต้นแบบเลยที่นี่นะครับผม
มากมาย อืม
โหแต่คนเยอะจริงนะเขาได้รายได้วันละเท่าไหร่เนี่ยโอ้โห
จากการที่เราเนี่ยมากินกันบ่อยๆ กินกันบ่อยๆ กินกันบ่อยๆ กินกันบ่อยๆ
บ่อย
เราไม่เคยรู้เลยว่าจริงๆร้านเจโอเนี่ยได้รางวัลเยอะมาก
ไม่เคย
มีรางวัลติดคูปองจากมิชลินสตาร์
ว้าว
ได้รับรางวัลเชลชวนชิมสาขาสุดยอดสตรีทฟู้ดแห่งชาติ
สตรีทฟู้ดแห่งชาติมีรางวัลจากวงในอีกจากของปี
โห
สองพันสิบเจ็ด
ถ้าเห็นเราก็จะมีเมนูที่โด่งดังมากของร้านเฮียก็คือเมนู
บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปโอ้โห
อ่า เรากินร้านเนี้ยบ่อยมากก็จริงปกติเราสั่งคอหมูทอดแล้วมาจิ้มน้ำจิ้มเอง แต่คราวนี้เราลองสั่งนี่ดีกว่า
คอหมูผัดพริกเผาอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปโอ้โหแล้วก็คอหมูผัดพริกเผาเนี่ยจะเป็นยังไงรสชาติจะเป็นยังไงนะฮะ
อือฮึ อ่า
โอ้โหน่ากินจังอ๋อเนี่ยเหรอ
มา
อ่า
อืม
เมนูหลักสองเมนูของเรามาเสิร์ฟแล้วนะครับ
โห
มา
บะหมี่กึ่งโอ้โห
กับคอหมูผัดพริกเผา จะบอกว่าจริงๆแล้วเฮียบอกว่าจุดเริ่มต้นของเมนูนี้คือเฮียทำกินเองก่อน แล้วถ่ายลงโซเชียล คนที่มากินบ่อยๆก็เลยบอกเฮ้ยเฮียอยากกินแบบที่เฮียกิน ก็เลยทำเป็นเมนูนี้
อ๋อ
อ่ะเราไม่ไม่แต่งไม่อะไรเหรอไม่แบบ
บางคนชอบกินแบบเราคลุกๆใช่ปะ
บางคนชอบคนไข่ไปเลย
ชอบคนจะไม่ชอบคนอ่ะ
เอ็นดูนะเอ็นดูนะเออ
อืม
อันนี้เอ้ยนี่ไม่โม้นะพริกเผามาว่ะเฮ้ยกินแบบนี้ก็อร่อยนะเอา
บอกเลยว่าเรากินอ่ะต้องเอาเส้นอ่ะไปโดนตรงไข่แดงแล้วก็
เอามาจุ่มไข่แดงมาจุ่มไข่แดง
เออ แล้วก็กินพร้อมกับหมูกรอบ เออ
จริงวะ
อย่างงี้อย่างงี้
ง่ายปะแล้วคีบเส้นเห็นปะคีบแบบไข่แดงติดขึ้นมาด้วย อืม
หวีแอบไม่กล้านะแอบไม่กล้านะแค่รู้ว่ามันมันเหมือนมันไม่สุกแล้วเราก็ไม่กล้า
คีบขึ้นมาพร้อมหมูกรอบ เส้นที่ต้องกินตอนนี้เลย เพราะมันจะได้ไม่นิ่มเกินไป เคล้ากับเครื่องน้ำต้มยำที่เข้มข้น
ต้องลองแล้วล่ะฉันต้องลองแล้วล่ะเออ
กลิ่นหอมของพริกเผา ความเข้มข้นมันของไข่แดง แล้วก็ความกรอบของหมูกรอบ บอกเลยว่าหมูกรอบที่นี่ก็เป็นสิ่งที่อีกหนึ่งสิ่งที่เด่นมากและต้องมาต้องสั่งสำหรับเมนูต่อไปนะครับอย่างที่บอกเป็นเมนูที่เราอายอมรับตรงๆว่าไม่เคยสั่ง เคยสั่งแต่คอหมูทอดที่เป็นเมนูเด็ด สั่งมาแล้วเดี๋ยวลองกินดีกว่า
อันนี้เป็นคอหมูผัดพริกเผาอุ้ยกลิ่นพริกเผาแล้วดูพริกเผามาเป็นแบบ
อืมคืออันเนี้ยถ้าว่าอันเนี้ยจะแบบเหมือนแบบเราได้ความหอมของพริกเผาในต้มยำแต่อันเนี้ยมันจะได้พริกเผาเน้นๆเลยนึกออกไหมเพราะมันคือคอหมูผัดพริกเผาเดี๋ยวลองกินดู
ทำไมเขาหล่อขึ้นหนอรู้สึกไหมเออ
อืมอร่อย
นัว
คอหมูนุ่มๆชุ่มๆผัดกับน้ำพริกเผารวมถึงแบบเครื่องอื่นๆแล้วก็มีใบโหระพาเนี่ยทำให้จานนี้ค่อนข้างลงตัวมาก
ฉันหิวแล้ว
และตอนนี้นะครับเราก็อยู่กับคนที่อยู่เบื้องหลังความอร่อยของที่นะครับสวัสดีครับเฮียเกา
สวัสดีครับ
สวัสดีครับก็เออถามเฮียก่อนนิดนึงอยากอยากรู้ว่าจริงๆอ่ะผมเพิ่งมากินเจโอกันก็ประมาณหกห้าหกปีอะไรเงี้ยอยากรู้จริงร้านเนี้ยเปิดมานานขนาดไหนแล้วครับ
ของผมจริงๆอ่ะตอนนี้เป็นเจนที่สามแล้ว
โอ
โอ้
เพราะตั้ง้แต่รุ่นอากงแล้วพอมาถึงรุ่นเฮียเป็นเจนที่สามเนี่ยก็เริ่มเพิ่มเมนูใหม่ๆอย่างยำแซลมอน
อืม
คอหมูทอดผัดพริกเผา
ก็จะมีอันนี้ขึ้นมา
แล้วมันก็
อะไรเงี้ย
ใหม่
มาเกิดในยุคเฮียมากๆซึ่งถือว่าคือเป็นการ
ครับผม
rebrand ของเฮียที่เจ๋งมากมันโด่งดัง
ๆเออ
ว่า
ขึ้นมาเพราะเมนูพวกนี้ของเฮียเลย
เพราะแล้วเฮียคิดว่าจุดเด่นอะไรครับที่แบบสามารถมัดใจลูกค้าได้เยอะขนาดนี้
เฮียก็คิดว่าหนึ่งเราค้าขายอาหารต้องวัตถุดิบ เป็นหลัก
จริงเนาะจริง
อ่า
สองราคาที่ทุกคนแตะต้องถึง
จริง
อืม
อืม
นะครับ แล้วก็คุณภาพวัตถุดิบเครื่องปรุงอะไรก็ตาม
อืม
เราต้องใช้ให้มันได้มาตรฐาน
อ่า
เห็นว่าเบื้องหลังความอร่อยของร้านเฮียนะก็มีตัวช่วยเพิ่มความอร่อยอย่างน้ำพริกเผาตาฉั่วฮะเสงด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เฮียแล้วอีกอย่างหนึ่งที่ผมชอบมากเวลากินทุกครั้งผมจะต้องดูเฮียทุกครั้งดูเวลาเฮียคิดเลข
อ่ะเฮียบอกสูตรได้ไหม
มันมันคือมันวิธีการอะไรผมสงสัยนะสิบสิบยี่สิบสามสิบสามสิบหนึ่งพันหกร้อยห้าสิบอย่างเงี้ยคืออะไร
เฮีย เล่ายังไง
อ่ามันก็คือหลักง่ายๆของที่ร้านอ่ะมันจะมีสีของจาน
อ่ะ
สีจานอะเฮีย
อย่างเงี้ยจานตรงนี้ถ้าเป็นสีขาวแปดสิบ
อ่า
ถ้าเป็นสีฟ้าร้อยหนึ่ง
อ่างั้นงั้นขอเฮียลองคิดโชว์ดูทีนะครับสมมติผมเรียกเก็บเฮียครับเก็บตังค์ครับ
อ่า
<laughs> เออ เขาเป็นพ่อค้านะคุณเออ เขาต้องเก่งแน่
ปกติคิดตังค์ไม่เคยนั่งเลย
<laughs>
ให้เยอะๆได้ครับเยอะๆ
แปดสิบแปดสิบร้อยยี่สิบร้อยยี่สิบห้าร้อยยี่สิบห้าร้อยสามห้าร้อยห้าร้อยเจ็ดห้าร้อยเจ็ดห้าร้อยแปดเจ็ดร้อยแปดเก้าร้อยแปดเก้าร้อยเก้าเจ็ดร้อยเก้าเก้าหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ
บางวันเรากินแบบไม่ได้ต้องการกินต้องการฟังอันนี้แหละครับวันนี้ขอบคุณเฮียมากนะ
<laughs>
ขอบคุณ
ครับ
อุ้ยเก่งนะ
ครับ เรากินของคาวกันที่เรียบร้อยแล้ว
ต้องต่อด้วย
ต่อด้วยของหวานแน่นอนและร้านของหวานร้านต่อไปนี้บอกได้เลยว่าเป็นร้านที่แบบชอบมากๆอยู่แล้ว
หวาน
เออยังกินอยู่เลย
ชอบกินกันบ่อยนะร้านเนี้ย
พูดเลยอันดับหนึ่งในใจ
อืม
อ่ะมีหุ้นกับบริษัทเขาด้วย ชอบมากอ่ะชอบมากอ่ะไปดูปะ
<laughs> อ่าโอเค กินกันบ่อยแหละ
อ่า
อ่าแล้วตอนนี้มาถึงร้านอาหารของหวาน
<laughs>
โชว์ที่มีแต่พูดก็ต้อง
อ่า
คืออ่าก็มาก่อนเลยอ่า
อ่านั่นก็คือร้าน After You นั่นเองนะครับร้านนี้เนี่ยมาบ่อยมากเชื่อว่าคนที่รู้จักร้านเนี่ยจะชอบ
yes แต่ด้วยความที่เราบอกแล้วตั้งแต่ต้นว่าเรามากับฉั่วฮะเสงไม่ว่าจะไปของคาวของหวานเราก็หนีไม่พ้นฉั่วฮะเสง
จริงนะ
เฮ้ยแต่ว่าของหวานมันจะเข้าจั่วฮะเสงได้หรือ
โอ้โหไม่รู้ซะแล้วตามเขาดูดีกว่า
เออ ไป
อะไรอะมันมีอะไรพริกเผาอะไรอะ
นี่คือสถา นงัดเลยเหรอ
พกพาสะดวกมากเลยนี่อย่างฉันนี่ฉันก็มีพอพกมา เห็นป่ะ
เมื่อกี้หยิบเมื่อกี้ฉันเห็นอยู่
แล้วทำไมไม่บอกตั้งแต่แรก
<laughs>
ฉันก็มีพอพกมา เห็นป่ะมันเป็นฉั่วฮะเสงสควีซไงพกพาง่ายเป็นหลอด
ในเมื่อนิวมีแล้วอันหนึ่งเป็นคนไม่ชอบน้อยหน้าใคร
สองเลย
น้องพลับ
ไม่ยอมบ้างเอาไปทั้งกล่องเลย
ยำกันที่ไหนอะสองคนเนี้ยเออ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ไม่เห็นเลยไงนี่คือขนมปังหมูหยองพริกเผาแน่นอนจากเพราะว่าหลังจากที่ฉันเนี่ยได้ปลอมตัวเป็นนาตาชาโรมานอฟ เข้าไปสืบถึง
<laughs>
ชาวรัสเซียนะ
สูตร yes ไปสืบมาเพราะจริงๆที่นี่เนี่ยเขาหวงสูตรมากแต่ว่าหลังจากการที่เป็นสายลับเข้าไปสืบพบว่าที่นี่เขาใช้น้ำพริกเผาของฉั่วฮะเสงในเมนูนี้ด้วยขนมปังหมูหยองพริกเผา
อ่ะ อ่าแน่นอนอยู่แล้วเพราะเขาไม่ใช่แค่ขายอย่างเดียวเขาก็ต้องเอามาใส่ในขนมปังของเขาด้วยอยู่
อืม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 อม
ใช่และที่เขามีขายหน้าร้านเลยเพราะว่าบางทีเราซื้อได้ไปกินเนี่ยมันไม่หนำใจบางทีเราอยากได้พริกเผาเพิ่มก็บีบเพิ่มได้เลย
แล้ว อ่า อย่าง After You เนี่ยก็เป็นร้านคุณภาพก็เลือกใช้น้ำพริกเผาฉั่วฮะเสงเพราะฉะนั้นไม่ว่าร้านไหนๆเนี่ยก็ใช้น้ำพริกเผาฉั่วฮะเสงหรือว่าคุณภาพของเขา
ใช่แล้ว
อ๋อมันสามารถทานกับไอ้นี้ได้
เนี่ยรับรองได้จริง
ใช่
เนาะพริกเผา
เออ
งั้นเดี๋ยวเราทั้งสองอย่างนี้ไปชิมกันดีกว่า
หมูหยองเนาะเออเข้ากัน
อ่าลองดูว่ารสชาติเป็นยังไงไป
ไม่ได้เลยฉันกับของหวาน
อ่า
โอ้โหอาหารมาแล้ว
และนี่คืออีกหนึ่งเมนูที่ผมโปรดมากก็คือบิงซูมะม่วงแต่ว่าปกติเขาจะใส่ใบมิ้นท์หลังๆเขาใส่ใบมะม่วงอ่ะใช่ไหมนี่คือใบมะม่วงนะ
อันนี้มันเป็น seasonal ไหมหรือว่ามีตลอดเวลา
แต่ก่อนเป็น seasonal แต่เดี๋ยวนี้เนี่ยเริ่มมาเป็นแบบทุกวันนอกแล้วทุกวันนอกแล้วอ่ะถามว่าชอบตรงไหนใช่ไหม
<laughs> เออดูมันโน
คือชอบความแบบ มันไม่ได้หวานมากเป็นแล้วแบบรสชาติออกมะม่วงกินมีกลิ่นมะม่วงนิดหน่อยแล้วก็มันจะมีข้าวเหนียวมูนข้างในด้วยแล้วก็มีเนื้อมะม่วงข้างใน
เหรอตรงนี้เหรอ
อืม
อยากจับปุ๊บเจอเลย แล้วก็เขาจะให้ท็อปปิ้งมาก็เป็นแบบ น้ำกะทิที่แบบเป็นครีมแล้วก็
อ้าวไม่ใส่เหรอ
แล้วข้างบนโรยอยู่เต็มเลยกินได้หมดก่อนฉันเนี่ยชอบกินร้านนี้มากจนแบบพอเขาเอาหุ้นเข้าตลาดหลักทรัพย์ในประเทศไทยเนี่ยก็ซื้อเลย
แล้วคนที่เป็นผู้ถือหุ้นได้สิทธิ์อะไรไหม
ต้องไปประชุมผู้ถือหุ้น
พูดจริงเหรอแล้วไปบ้างปะ
ใช่ ไม่ได้ไม่เคยไปเลยเพราะว่า
ได้ลดบ้างมาพวกเนี้ย
ไม่ได้ลดเลย
อุ้ยก็ไม่ได้เหมือนเขามากินร้านที่เขาเป็นหุ้นส่วนเหมือนกันนะ
อืม
เฮ้ย
อุดหนุนอุดหนุน
ไม่ได้
<laughs> อ่า
เมนูต่อไปเรียกว่าเป็น ที่มาของความโด่งดังของร้านนี้เลยก็ว่าได้
ตัว
Honey Toast
อืม
อ่า
มันคือน้ำผึ้งเหรอไม่ใช่ไซรัปไม่ใช่แบบ
maple syrup
maple syrup อืม
อื
อ่าเป็น maple syrup นะครับ
ม
อ่าก็โรยนะครับ
โอ้โห
หัดเปลี่ยนปากกาหน่อย
อ่า
<laughs> หรอแล้วเขาเวลาเขากินเขาต้องทำสูงขนาดนี้เหรอ
เออไม่รู้เหมือนกันแสบตาเลยเนี่ย
มันมันจุยได้สองพลังก็คือพลังของที่มันอบอะไรอยู่ข้างในบ้างมันมันมีอะไรข้างในเนยเนยอะไรพวกนี้แล้วจุยบวกกับไอศกรีมที่มันละลายลงไปนิดๆอ่ะแล้วมันแบบตัวขนมปังอุ่นๆหน่อยแต่ไอศกรีมก็เย็นๆหน่อยอย่างเงี้ยมัน
เนยเนย
มันผสานเข้ามาแล้วแบบ
อันนี้เนี่ยเป็นเมนูที่แต่เขาจะกินได้คือตอนแรกเขาไม่เปิดจากของหวานเขาไม่เปิดจากของหวาน
อืม
ก็เราไปกินกันพวกกับผมออฟนิวอะไรเงี้ยแล้วพอสั่งอันนี้มาแล้วผมกินนี้ปุ๊บรักแรกพบผม Tattoo Colour ขึ้น
<laughs>
อันนี้ก็จะเป็นแบบ signature ประมาณแนวๆผมว่ามันมาจาก hot fudge บราวนี่แหละที่แบบ
เออ
บราวนี่ร้อนๆราดด้วยช็อกโกแลต
อืม
ร้อนๆแล้วโปะด้วยไอติมเย็นๆ
อันที่มันร้อนๆอ่ะมันมีความนุ่มอยู่ด้วยไงแล้วนุ่มๆแล้วมันมันตัวมันอ่ะหวานไม่มากนะแต่มาบวกกับความหวานของไอศกรีมแล้วมัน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 ลงตัว และนี่คือเมนูไฮไลท์ที่เราอยากจะมากินของที่ร้าน
เออ
After You นะครับก็คือขนมปังหมูหยองพริกเผานั่นเอง
อ่าข้างในเนี่ยจะมีขนมปังอยู่หกลูก
รู้ได้ไง
อ่ะแพนไว้เลยน้องเอ้ยหกลูกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกมันเหมือนนี่ไงเหมือนอะไรไหมมันที่มามันคือ
ซิกแพค
เออ
เออ
อ่าไหนตักออกมาหนึ่งลูกอ่าเห็นไหม
น่ารักนะ
โอ้
เอ้
ขอบพระคุณครับเดี๋ยวขอจิ้มน้ำพริกเผาตรงขอบนี้นิดนึงดีกว่า
ย อ่า เป็นไง
อร่อยเนาะคำแรกที่เข้าไปอ่ะอันนี้อันนี้ไม่ได้อวยเกี่ยวกับลูกค้าอะไรมันได้กลิ่นน้ำพริกเผาก่อนเลย
กินแบบสีวิไล
ที่บ้านปลูกต้นอะไรบ้างนอกจากลีลาวดีปลูกอะไรอีกบ้าง ก่อนจะกินได้คำหนึ่ง
ลีลา
งาม
โอ้ย เกลียดน้ำพริกเผามาก่อน
อืมอืม
เกลียดน้ำพริกเผาปุ๊บอ่ะความนุ่มขนมปังเริ่มมา
อืม
มามาปุ๊บเจอหมูหยอง
อืม
หมูหยองแล้วแบบให้กลิ่นให้รส
หมูหยองมันมี texture แบบเหมือนแบบที่เวลามันซึมอะไรเปียกๆหมูหยองมันจะมีความแบบอมสิ่งรสชาติสิ่งนั้นเข้าไปด้วย แต่ประเด็นคือปัญหาหลักของการกินของอะไรอย่างเงี้ยคือบางทีอ่ะซอสน้อยใช่ซอสมันไม่สะใจเราไม่ต้องกลัวสิ่งนั้นหรอก
ครับ
เพราะว่าเรามีนี่
<laughs>
น้ำพริกเผาฉั่วฮะเสงสควีซ
แต่มันจะเผ็ดไหม แอบเผ็ดนะบางทีอะ
น้ำพริกเผาไม่พอเหรอ ก็แค่เปิดฝา และ squeeze ลงไป
โอ้
เยอะจัง <laughs> แล้วนุ้ยไม่เผ็ดหรอหนูนิวอะ
จากเดิมที่ที่เตะจมูกประมาณหนึ่งอันนี้หนุมานถวายแหวนจมูกคือมันมันแน่นมันแบบ
<laughs>
ไม่ไม่อันนี้คือแบบอันนี้เต็มเต็มแล้วเหมือนมันได้รสชาติเพิ่มขึ้นด้วยเพราะพอซอสมันเพิ่มรสชาติก็เพิ่ม
เฮ้ยสู่สองคนนี่แหม่แต่ยังหัวอยู่เด้
อร่อยกำลังพอดีเลย
อืม
สำหรับคนอย่างฉันที่แบบไม่ค่อยกินเผ็ดเนี่ยรู้สึกว่าทานได้สบายๆ
<laughs> เอ็นดู
อืม
กินพริกเผาแบบ
อืม
กำลังดี
นั่นเป็นเรื่องที่แน่นอนอยู่แล้วจ้ะ
ทำไม
เพราะว่าน้ำพริกเผาฉั่วฮะเสงแบบสควีซหรือแบบหลอดบีบเนี่ยเขาออกแบบมาเพื่อให้กินกับขนมปังโดยเฉพาะจ้ะ
อืม อ่
อ่
เอาเลยไม่เผ็ดมา
า
า
เราวันนี้นะครับเราก็ไปมาเรียบร้อยนะครับสามร้านนะครับผม
ครับ ตาม จะเที่ยงคืนแล้วขอตัวลาไปนอนก่อนนะครับสวัสดีคร
<laughs> โอ้ยดึกนะ
สวัสดีครับ
ับ
น่ารักน่ารักโอ้ยน่ารักสองคนนี้น่ารัก
นี่ข้าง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 หลังก็จะแบบ มันจะเป็น ไม่ไม่เอ้ยเซียนแล้วอย่ามาเตือนกันอย่างนี้ไม่ชอบเฮ้ยไม่หล่นหรอกผมมีพี่คนนึงชื่อพี่ฮงแกเก่งมากแก
เอาแกมาก่อนไหมวันนี้แกมาไหมถ้าแกไม่มาไม่ต้องพูดถึงแก
ไม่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 แก เฮ้ยโหไม่มาจริงนะแล้วพี่ฮงพี่ฮงชอบดูด้วยอ่ะ
อะไรอ่ะ เดี๋ยวจริงเหรอ
เออพี่ฮง
<laughs> โอเคค่ะทุกคนมันจบแล้วสำหรับเอ่อกินกันกับเตนิว Special อี พี ที่สองเนาะก็คือความน่ารักของสองคนนี้ก็คือโดยธรรมชาติแล้วอะ เทปนี้ไม่ค่อยตีกันเท่าไหร่ก็จะมีความหวานๆหน่อยมีความแบบเออดีมีความแบบ เย้าแหย่นิดๆขิงกันหน่อยๆเออแล้วก็ทานอาหารเอ็นดูน้องๆทำงานดึกนะกลับเที่ยงคืนน่ะเธอเอ็นดูเป็นห่วง ใดๆก็คือมันก็เทปก็นานแล้วแหละเนาะแต่เราเพิ่งดูไงเออก็ช่างเถอะแล้วด้วยความที่ เหมือนน้องนิว กับน้องเตจะหล่อขึ้นมากมาก จากที่เราดูคือเขาก็หล่ออยู่แล้วแหละแล้วก็ก่อนหน้าเนี้ยเขาก็อาจจะหล่ออยู่แล้ว ก็จะเราดูมาตั้งแต่ อี พี ที่ อะไรนะเทปธรรมดาเอ่อกินกันหนึ่งสองสามสี่จนถึงสิบห้า แล้วมา special ซึ่งมีน้องๆมีน้องๆคอมเมนต์มาบอกว่า Special หายไปตั้งตั้งกี่ปีนะ กว่าจะกลับมาทำอ่ะเออแล้วทีนี้ก็คือ พอกลับมาแล้ว เอ๊ะสองคนนี้เราแอบอยากเห็น แอบอยากเห็น moment ที่เขาอยู่ด้วยกันอ่ะโดยที่ไม่ใช่รายการอ่ะ เหมือนอย่างเช่นแบบอยู่ใน อยู่ในที่พักอะไรเงี้ย <laughs> ฉันก็ดูโรคจิตนิดๆนะเออ stalker แล้วหนึ่ง ไม่ใช่ก็คือด้วยความที่คนธรรมชาติมันน่ารักดีอ่ะเวลาเขาคุยกันอ่ะเธอจริงไหม น้องทุกคนว่าเหมือนกันไหมเออใครว่าใช่คอมเมนต์ <laughs> โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้เนาะไม่คอมเมนต์เยอะเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไป ยังไงก็ฝากติดตาม อี พี ต่อๆไป ดูย้อนหลังเป็นเพื่อนกับพี่จิ๊บด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่คอมเมนต์ ขอบคุณทุกคนที่เอ่อกดติดตาม ขอบคุณคนที่ subscribe เข้ามาใหม่ แล้วก็ยินดีที่ได้รู้จักกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้เจี๊ยบลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ